นอนลงค่ะ ใบมอน ใบมอนคนสวย ใบมอนคนสวยจะไปไหนคะไหนให้แม่ดูหน้าหน่อยอุ้ยติดกิฟด้วย สวยที่สุดเลย ใบมอนสวยที่สุดเลยอ่านอนแหละ แม่ตาจะกวนหนูนะ หนูง่วงนอน หนูจะนอนบนเก้าอี้ค่ะ ตกลงหนูไม่ลงใช่ไหมคะ หนูชอบอยู่บนเก้าอี้ค่ะแม่หนูชอบอยู่ที่สูงสูง หนูชอบนอนเก้าอี้ อันนี้เก้าอี้ใครลูกใบหมอนเก้าอี้ป้าน้อยเหรอเนี่ย ใช่ค่ะแม่เก้าอี้ป้าน้อยนะเนี่ย หนูนอนเก้าอี้ป้าน้อยตาเอ๋ อะตาเอ๋ อ้าเล่นสนหากับแม่ตาเอ๋ตาบ้องเบี้ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยจริงๆเลยคนสวยชุดสีน้ำเงิน สวยจริงๆสวยที่สุดเลยค่ะ ทำไมหนูสวยอย่างนี้ใบหมอน ใบหมอนคะไอ้ใบหมอนคะ เอาทำอะไรเนาะ หนูทำอะไรคะ โอ้ยคนสวยทำอะไรคะ หนูจะลงแล้วเหรอลูก ตาเอ๋ ตาเอ๋